ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกับเกม Monster Hunter นะผมก็เหมือนเดิม ก็วันนี้ผมจะมาทำการสอนลง mod ลง mod เกม Monster Hunter ผมก็ ลงอย่างไงนะผมไม่ให้เกมมีปัญหาไม่ให้หลุด ทำให้ mod มันใช้งานได้ปกติไม่ให้เกมมีปัญหาในภายหลังนะผมก็ คลิปนี้มาต่อผมก็ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกเลยนะผมสิ่งที่เราต้องมีคือ สังเกตครับปีของ mod นะผมเนี่ยสำคัญมากครับปี mod ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าตัวเกมปัจจุบันของผมเพราะว่าอัปเดตอัปเดตไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ของก็ mod ก็ต้องในช่วงปีที่ใกล้เคียงที่สุดนะผมก็นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบ นะผมก็ ต่ำกว่า สองพันยี่สิบ ไม่แนะนำให้ลงผมเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกมหลุดแน่นอนผมก็ให้ลง สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสาม นะผมก็ลงเล่นได้แน่นอนผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อผม ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะว่า mod ต้องลงอะไรบ้างผมในการเล่นลง mod ของ Monster Hunter ขั้นตอนแรกผมก็ที่เราต้องลงคือไฟล์นี้ก่อนเลย Start Land นะผมอ่านถูกปะวะไม่รู้อ่านไม่ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอ้นี่ไว้ทำอะไรมัน ขั้นตอนแรกคือมันคือไว้ทำการอ่านรายละเอียด mod ในเกมนะผมบอก ถ้าเกมเป็นปัญหาหรือว่าอะไรมันจะขึ้นเป็นหน้าแถบนี้ครับผมนะขึ้นอย่างนี้เลย mod แปลว่า mod คนมีปัญหาแล้วหนึ่งลงไม่ครบสอง ไฟล์ mod มีปัญหาสาม ตอนคุณลงคุณไม่ลากไฟล์มาไม่ครบนั่นเองผมสำคัญมาก วิธีการลงลงยังไงผมอันนี้คือเป็น mod ตรวจจับ mod ว่า mod ใช้งานได้ปกติเปล่านะผมขั้นตอนแรกลงอย่างผมคือ อ่าตามนี้เลย ให้แนะนำลงกดนี้ผมดาวน์โหลดตรงนี้นะอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งผมคือไม่ต้องยุ่งเลยให้ลงอันนี้ อ่าอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือตัวเชื่อมโยงหรืออันอันที่บังคับให้เราต้องโหลดนะผมสำคัญมากโหลดไปเลยครับผมกดติ๊กไปเลยปุ๊บ อ่า เมื่อทำการขึ้นเมื่อทำการติ๊กเนี่ยขึ้นหน้านี้ผมก็สำคัญอันนี้ไม่ทำอะไรผมคือ คือการ ควบคุม ซี พี ยู ในเกมหรือตอนใช้ mod ไม่ให้มีปัญหาอะไรครับผมคือทำให้ mod เราเล่นเล่นลื่นไม่กระตุก ไม่หลุดชั่วคราวไม่ทำให้เกมหลุดทำนองนี้นะผม ทำไงผมก็เหมือนกันเลยนะ ดาวน์โหลดเหมือนดาวน์โหลดตรงนี้นะผม ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเหมือนเดิมโหลดตรงนี้อ่ามันขึ้นเหมือนกันครับคืออันนี้เลย อ่า คำถามต่อไปคือโหลดไหนก่อนโหลดอันไหนก็ได้นะผมอ่าโหลดไหนก่อนก็ได้อันนี้ผมจะโหลดนี้ก่อนแล้วกัน อ่า กดดาวน์โหลดปกติครับรอห้าวิ ปึ้ง มันขึ้นไฟล์ zip นี่ผมอ่าเมื่อเราโหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไฟล์พวกเนี้ย ไฟล์นี้ผม เข้าไปโฟลเดอร์เกมของเรา Monster Hunter iceborne ให้เราทำการคุมทั้งหมดลากลงในเกมผมแค่นี้ เสร็จแล้วเมื่อลากคุมเสร็จแล้วเราก็ โหลดอันนี้ต่อนะผมตัวสำคัญมากที่มันเชื่อมโยงให้ ตึกอ่าเมื่อเราลงนี้เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับ ทำการลากไอ้ลงเข้ามาในเกมนะผมเหมือนเดิม ส่วนขั้นตอนที่สามนั่นคือทำอะไรนะผมคือการ ทดลองเข้าเกมว่าเล่นได้ปกติเปล่า เดี๋ยวผมทำการตัดคลิปออกไปนะผมแล้วเข้ามาในหน้าเกมให้ดู โอเคนะผมก็วันนี้ผมก็ผมเข้าในเกมรอแล้วไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะผมเกมไม่หลุดนะผม ถ้าเข้าเกมถึงหน้านี้ได้ปุ๊บแปลว่า mod คุณเล่นได้ปกติไม่มีการหลุดไม่มีการเด้งออกจากเกม ก็หมายความว่าตอนนี้เกมสามารถเล่นได้ปกติผม สามารถเข้าเกมได้ปกติไม่หลุดไม่เด้งออก หรือว่าถ้าหรือว่าถ้าคุณไม่มั่นใจคุณลองเปิดหน้านี้ค้างไว้สักประมาณหนึ่งนาทีผม ถ้าเกินหนึ่งนาทีปุ๊บเกมไม่หลุดหมายความว่า mod เล่นได้ปกตินะผมอ่าก็มานี่ผมครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมคือการสอนลง mod สำคัญชั่วคราวผมคือ mod ตัวสำคัญสองตัวนี้คือต้องลงนะผม ถ้าคุณไม่ลงตัวสองตัวนี้ก่อนคุณไม่สามารถลงเมื่อคุณไม่ลงไอ้สองตัวนี้ก่อนจะมันจะทำให้เกมคุณหลุดได้นะผมก็นำให้ลงไอ้สองตัวนี้ก่อนก่อนลง mod พวกชุดดาบตัวละครเอฟเฟกต์ นะผมก็คลิปนี้มีอะไรมากครับผมก็ มีใครข้อสงสัยหรือว่ามีการเกิดเกมหลุดหรือว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้เฟซผมเอ้ยลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมไม่ก็ add เฟซผม add เฟซบุ๊ก add เฟซบุ๊กผมก็ได้ผมก็จะให้คำตอบตรงนั้นให้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ก็คลิปนี้ไม่แล้วก็ขอบคุณขอบคุณที่รับชมด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ผมด้วยหรือกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิป อันต่อไปเพื่อมารีวิว mod อันอื่นด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ